การบริหารยาเคมีบำบัด เคมีหรือคีโม คือกลุ่มสารเคมีที่มีฤทธิ์ยับยั้งและทำลายเซลล์มะเร็งที่มีการเจริญเติบโต หรือมีการแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่อง ซึ่งการให้ยาเคมีบำบัดจะทำให้เซลล์มะเร็งไม่สามารถแบ่งตัวต่อไปและตายได้ในที่สุด Chemotherapy ไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างของเซลล์ปกติที่กำลังอยู่ในช่วงแบ่งตัว ออกจากเซลล์มะเร็งได้ นั่นหมายถึงขณะที่ chemotherapy ทำลายเซลล์มะเร็ง เซลล์ปกติจะถูกทำลายไปด้วย ซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆเกิดขึ้น The Cell Cycle หรือวัฏจักรของเซลล์ เริ่มจาก จี ศูนย์ เฟส คือสถานภาพที่อยู่เฉยๆ ไม่มีการแบ่งตัว จี หนึ่ง เฟส คือระยะเริ่มที่มีการเตรียมการสร้าง ดี เอ็น เอ และสารต่างๆที่จำเป็นสำหรับการแบ่งตัวที่จะเกิดขึ้น เซลล์จะเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น S เฟส คือระยะที่มีการเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ โดยวิธีการจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้นทั้งชุด และสร้างสารต่างๆที่จำเป็นสำหรับการแบ่งตัว จี สอง เฟส คือระยะก่อนที่จะเข้าสู่ระยะแบ่งตัว เป็นระยะที่เซลล์จะตรวจสอบตนเอง ว่ามีการเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ เสร็จเรียบร้อยหรือไม่ ก่อนที่จะมีการแบ่งตัวในระยะ M M เฟส คือระยะที่เกิดมีการแบ่งตัวเกิดขึ้น และโครโมโซมที่เพิ่มจำนวนไว้แล้ว ถูกแบ่งไปอยู่ในเซลล์ใหม่ทั้งสองเซลล์อย่างเท่าเทียมกัน ยาเคมีบำบัดมี สอง ชนิด หนึ่ง Cell Cycle Specific คือชนิดที่สามารถทำลายเซลล์ได้บางระยะของวงจรเซลล์เท่านั้น เช่น จี หนึ่ง เฟส ได้แก่ แอคติโนไมซิน ดี ไฟว์ เอฟ ยู เมโททรีเซต จี สอง เฟส ไซโคฟอสฟาไมด์ บลีโอไมซิน เอ็ม เฟส วินคริสติน วินบลาสติน แพคลิแท็กเซล ด็อกซีแท็กเซล เป็นต้น รูปแบบการบริหารยาต่างๆ หนึ่ง ให้ยาทางหลอดเลือดดำ สอง ให้ยาทางพอร์ต เอ แคท สาม ให้ยาเข้าชั้นใต้ผิวหนัง สี่ ให้ยาเข้าชั้นกล้ามเนื้อ ห้า ชนิดรับประทาน การบริหารยาเคมีบำบัดทางหลอดเลือดดำ หนึ่ง ผู้มีหน้าที่บริหารยาเคมีบำบัดควรได้รับการอบรมและฝึกฝนทักษะมาเป็นอย่างดี สอง เลือกใช้ Medicut เบอร์ ยี่สิบสี่ สาม หลีกเลี่ยงการแทงเข็มในบริเวณที่มีการเคลื่อนไหวมาก เช่น หลังมือ ข้อมือ ข้อพับที่ศอก สี่ หลีกเลี่ยงการแทงเข็มในบริเวณที่เกิดการช้ำ หรือมีจ้ำเลือด ก้อนเลือดแข็ง ห้า หลีกเลี่ยงการใช้หลอดเลือดที่มีการใช้มาก่อนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก หลีกเลี่ยงหลอดเลือดบริเวณแขนข้างที่จะผ่าตัด หรือข้างที่ทำการผ่าตัดเต้านม เจ็ด ตรวจสอบการไหลของยา กรณีที่ฉีดยาเข้าหลอดเลือดดำโดยตรง ไอ วี พุช โดยการฟ้าเส้นเลือดด้วยสารละลายที่เข้ากันได้กับยา ทั้งก่อนและหลังการให้ยา กรณีให้ยาแบบต่อเนื่อง ไอ วี Infusion ควรตรวจสอบสม่ำเสมอว่าการไหลของยาเข้าเส้นเลือดยังดีอยู่ แปด ให้ผู้ป่วยรีบแจ้งอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นระหว่างหรือหลังฉีดยา เมื่อมีอาการดังต่อไปนี้ ปวด แสบ ร้อน บวมแดงบริเวณที่ฉีดยา เก้า ลำดับการบริหารยา ควรให้ยาในกลุ่ม vesicant เป็นอันดับแรก อาการข้างเคียงของยา ได้แก่ คลื่นไส้อาเจียน ผมร่วง แผลในปาก ร้อนวูบวาบตามตัว ซึมเศร้า สมรรถภาพทางเพศลดลง ปัสสาวะมีสีแดง บวมตามมือตามเท้า ชาปลายมือปลายเท้า เป็นต้น การประเมิน อี คอก Score Performance Status อี คอก Score ศูนย์ถึงหนึ่ง ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติ มีอาการแสดงของโรคเล็กน้อย สามารถให้ยาเคมีบำบัดได้ อี คอก Score มากกว่า สอง มีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรม และมีอาการแสดงของโรค หรืออยู่บนเตียงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใช้เวลาทั้งวันอยู่บนเตียง ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมาก ต้องส่งพบแพทย์ก่อนให้ยาเคมีบำบัด การ monitor vital sign ขณะให้ยาเคมีบำบัด ทุก สิบห้า นาทีคูณ สี่ ครั้ง ทุก สามสิบ นาทีคูณ สอง ครั้ง ทุก หนึ่ง ชั่วโมงจนยาหมด การเกิด Extravasation แบ่งระดับความรุนแรงได้ สาม ระดับดังนี้ หนึ่ง Vesicant เป็นกลุ่มยาที่ให้แล้วทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างรุนแรง เกิดแผลและเนื้อตายเฉพาะที่ ทำให้เกิดการทำลายเส้นประสาท กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ข้อต่อ จนอาจส่งผลทำให้การทำงานของอวัยวะนั้นเสียไป เช่น ด็อกโซรูบิซิน วินอราบีน แพลิแท็กเซล สอง กลุ่ม irritant เป็นกลุ่มยาที่เมื่อเกิดแล้วทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการปวดแสบปวดร้อน ระคายเคือง หรือเกิดการอาการอักเสบเฉพาะที่ ส่งผลให้เกิดหลอดเลือดดำอักเสบ หรือ phlebitis แต่ไม่รุนแรงจนทำให้เกิดภาวะเนื้อตาย เช่น ไฟว์ เอฟ ยู อิริโนติแคน ออกซาลิพลาติน คาร์โบพลาติน ซิสพลาติน เป็นต้น สาม Non-vesicant เป็นกลุ่มยาที่เมื่อเกิดแล้วไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเช่นเดียวกับกลุ่มยา vesicant หรือ irritant ได้แก่ ไซโคฟอสฟาไมด์ เจมไซตาบีน ทัทุซูแมบ บีวาซิซูแมบ เป็นต้น ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิด Extravasation หนึ่ง หยุดให้ยาเคมีบำบัดทันที เมื่อผู้ป่วยแจ้งเตือนว่ามีอาการดังต่อไปนี้ ปวดแสบร้อนบวมแดงบริเวณที่ฉีดยา สอง ถอดกระบอกฉีดยาหรือ Infusion Line ออกจากเข็มที่แทงอยู่ในเส้นเลือด โดยที่เข็มยังคาอยู่ สาม ทำเครื่องหมายระบุตำแหน่งที่เกิดการรั่วซึม สี่ ใช้กระบอกฉีดยา ห้า ซีซี อันใหม่ สวมเข้ากับเข็มที่คาอยู่ เพื่อดูดยาที่รั่วออกนอกเส้นเลือดกลับเข้ามาในกระบอกฉีดยาให้มากที่สุด โดยดูดอย่างช้าๆ ห้า ประคบเย็นหรือประคบร้อน หก ถ้ามีตุ่มน้ำพอง ให้ใช้ syringe อินซูลินดูดของเหลวในตุ่มนั้นออก โดยเปลี่ยนเข็มใหม่ทุกครั้งที่ดูดในแต่ละตำแหน่ง เจ็ด ทาด้วย topical steroid แปด ใช้ sterile gauze ปิดคลุมบริเวณที่เกิดการรั่วซึม เก้า ยกมือหรือแขนที่เกิด extravasation เพื่อลดอาการบวมโดยการวางพาดกับหมอนหรือใช้ผ้าคล้องแขน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง จนกว่าอาการบวมจะหายไป สิบ บันทึกและรายงานการเกิด Extravasation การประคบร้อนทำให้หลอดเลือดขยายตัว ช่วยเพิ่มการกระจายและการดูดซึมยา ลดความเข้มข้นของยาบริเวณที่เกิด Extravasation ได้ เช่น ยากลุ่มแพลทินัม แพคลิแท็กเซล ออกซาลิพลาติน การประคบเย็น ป้องกันการนำยาเข้าสู่เซลล์ และช่วยลดพิษของยาต่อเซลล์ได้แก่ ยา ด็อกโซรูบิซิน ไซโคลฟอสฟาไมด์ ไฟว์ เอฟ ยู เป็นต้น การจัดการเมื่อสารเคมีรั่วหกตกแตก ตั้งป้ายเตือนระมัดระวังยาเคมีบำบัด สวมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายชุด พี พี อี กรณียาเคมีบำบัดเป็นชนิดน้ำ ถ้ายาหกปริมาณน้อยกว่า ห้า ซีซี ให้ใช้ผ้าก๊อซเช็ดด้วยน้ำสบู่แล้วตามด้วยน้ำเปล่าอย่างน้อย สาม ครั้ง ถ้ายาปริมาณมากกว่า ห้า ซีซี ให้จำกัดพื้นที่บริเวณนั้น แล้วซับด้วยกระดาษซับชนิดที่มีพลาสติกกันน้ำหนึ่งด้าน กรณียาเคมีบำบัดเป็นชนิดผง ให้ใช้ผ้าแห้งชุบน้ำ ให้หมาดๆคลุมซับลงบนผงยา แล้วเช็ดออกให้หมดด้วยผ้าแห้ง กรณีเป็นเศษแก้ว ให้เก็บเศษแก้วด้วยปากคีบ แล้วทิ้งลงในกล่องสำหรับใส่เข็มและเศษแก้วที่ปนเปื้อน ทิ้งผ้าที่ปนเปื้อนยาเคมีบำบัดและขยะทั้งหมด ลงถุงซิปล็อก ปิดให้สนิทก่อนทิ้งลงในถุงขยะเคมีบำบัดใบที่หนึ่ง เช็ดทำความสะอาดบริเวณนั้นด้วยน้ำยา ทำความสะอาด สาม ครั้ง แล้วตามด้วยน้ำสะอาดจนหมดคราบน้ำยา วิธีเช็ด ให้เช็ดแบบกระชับพื้นที่ เพื่อไม่ให้กระจายไปพื้นที่ข้างเคียง ทิ้งผ้าที่ปนเปื้อนใช้ทำความสะอาด และถุงมือทำความสะอาดชั้นนอก ลงในถุงขยะบำบัดใบที่หนึ่ง และมัดปากถุงให้แน่น นำถุงขยะเคมีบำบัดใบที่หนึ่ง ใส่ลงในถุงขยะเคมีบำบัดใบที่สอง ถอดชุด พี พี อี และอุปกรณ์ทุกชิ้น ทิ้งในถุงขยะเคมีบำบัดถุงที่สอง และมัดปากถุงให้แน่น ล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือ และน้ำสะอาด บันทึกเหตุการณ์และรายงานให้คณะกรรมการความเสี่ยงของโรงพยาบาล หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำปรึกษาติดต่อที่ เก้าสามศูนย์เก้า หน่วยงานเคมีบำบัดโรงพยาบาลมะการักษ์ ขอบคุณค่ะ